เราจะขึ้นต่อไปดูว่าชั้นสี่มีอะไรนะครับ อิมพีเรียลเวิลด์ ชั้นสี่ ชั้นสี่ก็จะ ซ้ายมือก็จะเป็นขนมนะครับ ขวามือก็จะเป็นร้านทรูก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ เดี๋ยวลองเดินดู รอบๆ เดี๋ยวเราเริ่มจากตรงนี้นะฮะจะเป็น ไอ ที City นะครับ ถ้าเข้าไปก็คงเป็นเรื่องของโทรศัพท์มือถือยังมีชั้นบนอีกครับจะเป็นโรงหนัง ก็ยาวไปเลยครับผมคงไม่เดินเข้าไปว่าจะเป็น พวกโทรศัพท์มือถือแล้วก็เป็น ไอ ที เป็นคอมพิวเตอร์ เรามาดูด้านนี้ ด้านนี้เท่าที่เห็นก็เป็น โทรศัพท์เหมือนกัน ก็ดู บรรยากาศ รอบๆไปด้วย ก็จะมี ยี่ห้อที่คุ้นตากันดี นี่คือชั้นสี่นะครับ กล้องก็อยู่ชั้นนี้นะครับ Big Camera กล้องก็อยู่ชั้นนี้ แต่ ภาพรวมๆแล้วจะเป็นโทรศัพท์มือถือเยอะ ก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วเพราะยุคนี้มันเป็นยุคของ สมาร์ทโฟนซึ่งมี ทั้งกล้อง ทั้งอินเทอร์เน็ตสามารถบริหารจัดการทีเดียวเสร็จทำเสร็จส่งได้เลย นี่ครับชั้นนี้ก็คือ ไอ ที City แล้วก็เป็น Digital World นะครับ ครับเป็น คือครบเครื่องครับถ้าเกิดว่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับโทรศัพท์มือถือ ไอ ที ก็ขึ้นมาชั้นนี้ครับชั้นสี่ พวกที่เขาให้บริการเกี่ยวกับ accessory ก็อันนี้เหมือนกันครับเปลี่ยนฟิล์ม เปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่โทรศัพท์แตกเปลี่ยนเลนส์ ศูนย์บริการของ เอ ไอ เอส นะครับมี True มี เอ ไอ เอส มี ดี แท็ก แล้วก็มีคลองถม ก็มีคลองถมนะครับสถานี คลองถม ก็คือคลองถมก็คือ ของทุกๆอย่างครับ ชมรมพระเครื่อง อันนี้เครื่องใช้ไฟฟ้า Power Buy นะ Power Buy ในดื่มกาแฟก็มีนะครับ ก็มีกาแฟมี ดี แท็ก Center เขาก็มีเสื้อผ้ามาออกบูธตรงนี้นะครับ ลานปล่อยของ Market เขาเรียกว่าลานปล่อยของ Market แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ food court ที่นี่ต้องแลกคูปองครับซื้อ อาหาร ก็มีสุกี้ราดหน้าก๋วยเตี๋ยว กระเพาะปลาแล้วก็จุดตรงที่ซื้อกลับบ้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบรับเงินสด จะมีไอศครีมมีซูชิ แล้วก็อื่นๆ ขึ้นไปดูหน่อยเผื่อใครสนใจ Metropolis Game Center นะครับ ลองขึ้นไปดูซิว่ามีอะไรบนนี้ มีเกมเกมอะไร มีโรงหนังด้วยเขาแบ่งเป็น วี ไอ พี Cinema นะครับ อันนี้คือ วี ไอ พี Cinema ตรงนี้จะเป็น Major Cineplex นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นโรงหนัง แล้วก็มี ในส่วนของที่เป็นการพักผ่อนหย่อนใจก็คือ เล่นเกม นี่เขาก็เป็นเป็นลานโรลเลอร์สเก็ตนะครับ ให้เด็กๆได้มาออกกำลังกาย ก็เป็นเมโทรโพลิสพาร์คครับขึ้นไกลๆตรงนู้น และนี่ก็คือที่ขึ้นมานะครับ ที่ชั้นห้าเมโทรโพลิส ฟันพาร์ค ลงมาจากชั้นห้ากลับไปชั้นสี่ อันนี้ก็คือดิจิตอลเวิลด์ ชั้นสี่ครับ อันนั้นก็คือ ชั้นสี่ชั้นห้าครับของ อิมพีเรียลเวิลด์ นี้ก็เดินทาง อันนี้ก็เดินทางกลับมาลงกำลังลงไปชั้นหนึ่งแล้ว และนั่นก็คือ ทั้งหมดครับ ของ อิมพีเรียลเวิลด์ คร่าวๆนะครับ ชั้นหนึ่งถึงชั้นห้านะครับว่า เมื่อเพื่อนๆมาที่นี่แล้วเพื่อนๆจะ ได้ใช้บริการอะไรได้บ้าง แล้วตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ลงมาจาก ชั้นสี่แล้วก็มาเดินผ่านก็ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ให้พักผ่อนหย่อนใจได้ครับ สำหรับครอบครัวเด็กๆ ครับก็เป็นโลกของเด็ก โลกของคนที่มีครอบครัว ก็พาลูกๆมาพักผ่อน ตรงนี้จะเป็น เค เอฟ ซี